ดีครับทุกคนพาเพื่อนๆมาเบิงสร้างเพิ่นเฮ็ดงานกันทุกคน กัดหลาย เฮ็ดกันหลายอย่างหลายตำแหน่งเลยทุกคนภายในพื้นที่วัดของวัดไต่ตำบลเมืองคงอำเภอราศีสไลยเนาะ มีทั้งสร้างข้างนอกก็มีทุกคนแล้วก็มีทั้งคนในชุมชนนำ กับพาเพื่อนๆมาเบิงคนในชุมชนเพิ่นก็มาร่วมแรงร่วมใจกันก็ค่อนข้างหลาย แต่พอดีช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพักเที่ยงอยู่ก็ยังบ่ทันได้บ่ายโมงดีดอกก็มีบางส่วนที่เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดงานเลยก็มีทุกคน ก็พาเพื่อนๆมาเบิงเนาะทั้งนี้ก็รถปรับพื้นที่ทุกคนเพื่อนๆเห็นบ่เพิ่นปรับพื้นที่อยู่เนาะ ทั้งนี้ก็จะเป็นพญานาคทุกคนพญานาคเพิ่นก็ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ ก็แล้วแต่งบประมาณก็เฮ็ดไปเรื่อยๆทุกคน ก็มีสร้างข้างนอกนำแล้วก็มีคนชุมชนส่วนหนึ่งก็มาร่วมแรงร่วมใจเฮ็ดหลายหน้าที่เนาะทุกคนก็แยกย้ายกันไป ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่ง เห็นบ่ ปรับพื้นที่ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จดีดอกทุกคน เห็นบ่ทั้งต้นไม้เพิ่นเอามาปลูกไว้ทุกคนนี่กำลังกัดจะแตกยอดทุกคนพอเขาเริ่มแตกยอดแสดงว่ารากข้างล่างเขาก็เริ่มแข็งแรงแล้วทุกคน ถ้าเขาสวยงามกว่านี้แล้วกิ่งก้านสาขาเขาออกหลายกว่านี้รากเขาก็จะแข็งแรงแล้วก็จะสมบูรณ์ พอเขาสมบูรณ์ปรับเขาก็สามารถหาโต๊ะหาเก้าอี้มานั่งพักผ่อนอิหยังก็ได้เด้ทุกคนก็ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างดีทำเลค่อนข้างจะสวยงามเนาะ กับพาเพื่อนๆมาเบิ่ง ขอโทษขออภัยเด้อเสียงอาจจะแหบแน่หรือว่าภาพโทรทัศน์ ภาพโทรศัพท์อาจจะบ่ค่อยชัดเจนเนาะก็ต้องขอโทษขออภัย คนพาชมคลิปเองก็เสียงก็บ่ค่อยแหบก็บ่ค่อยสบายนานนั่นล่ะทุกคนก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะ คนเฮาเกิดแก่เจ็บตายก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วเนาะถ้าผู้ใดเป็นอยู่ก็ขอให้หายไวๆเนาะเฮาก็จะควรจะไปขยันหาหมอหาหยังเนาะให้หมอตรวจเช็คร่างกายว่าเฮาเป็นโรคอีหยังเฮาสิแก้ไขจั่งใดจั่งจะให้มันได้หายไวเนาะ เฮาอย่าอยู่เฉยถ้ามันเป็นตั้งแต่ใหม่ๆเฮาก็สามารถหายได้ไวเนาะโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเฮาบ่ไปรักษาบ่ไปให้คุณหมอเขาตรวจ พอเขาเป็นแฮงๆขึ้นมามันก็รักษาบ่ได้แล้ว หรืออาจจะรักษาได้แต่ก็อาจจะรักษายากก็ถือว่าค่อนข้างอันตราย คนในครอบครัวจะเป็นทุกข์นำเนาะทุกคน ก็ขอแนะนำให้ไปหาหมอหาหยังถ้าบ่สบายเนาะ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาเดินมาเยี่ยมมาชมบริเวณวัดนี่แหละ ชมบรรยากาศ ก็มีช่างเขาเฮ็ดงานเนาะ ช่างทั้งภายนอกที่ทางวัดให้เข้ามากับไอ้คนในชุมชนแหน่ เพิ่นก็แยกย้ายกันเป็นสันเป็นส่วนไปเนาะ เฮ็ดแต่ละพื้นที่แต่ละหม่อง พอดิบพอดีกับคนในพื้นที่เพิ่นก็ไปกินข้าวกินปลากันแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงเที่ยงเนาะ ก็มีคนงานบางส่วนที่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นี่ พื้นที่พักเพิ่นอยู่พักอยู่ใกล้เคียง เพิ่นก็มาฮอดก็มาเฮ็ดเลย ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่ง ถ่ายหยังขอนไม้ มัน เจ้าเปิดเพลงมาติดลิขสิทธิ์